แนวโน้มทองยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น ในลักษณะที่ทั้งเรื่องของหลายคนไม่มั่นใจรวมถึงอยากจะลดการพึ่งพิงในส่วนตัวดอลลาร์หรือหาสินทรัพย์ตัวอื่นที่ไม่กระเพื่อมตามเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจทองเลยยังเป็นตัวปัจจัยที่ทำให้มีแรงเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องอยู่ จากการที่ทองคำในตลาดโลกขึ้นไปนะครับก็ทำให้ขึ้นเหมือนกันแต่จะขึ้นในอัตราที่น้อยกว่านะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทองคำไทยอาจจะอยู่ในลักษณะของเป็นลักษณะไซด์เวย์เห็นชัดๆนะครับก็คือจะเริ่มแกว่งในกรอบแคบอาจจะอยู่ในกรอบบริเวณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่งพัน จนถึงข้างบนแถวบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน หรือไม่เกิน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย อาจจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ในช่วงนี้ก่อนแต่โดยรวมถ้าทองคำในตลาดโลกสามารถเบรกทำนิวไฮของตัวเองได้คือทะลุแนวบริเวณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้ก็น่าจะพาทองไทยขึ้นไปได้ด้วยเหมือนกัน จากช่วงก่อนหน้านี้ที่เราซื้อขายกันประมาณสัก สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ ตอนนี้ลงมาเหลือ สามสิบสอง เนี่ยประมาณบาทหนึ่งเนี่ยราคาทองที่หายไปในราคาทองคำไทยคือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับ ถ้าค่าเงินบาทไม่ได้แข็งเร็วมากเกินไปและเป็นไปตามทิศทางในส่วนของตรงนี้เขาก็ประเมินกันว่าประมาณสัก ห้าหมื่นหกพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน อาจจะได้เห็น
ถ้าอย่างนั้นแล้วในสถานการณ์แบบนี้ควรซื้อถือหรือขายคะพี่ปัง
Follow the money.
ทองคำและราคาน้ำมันที่อ้างอิงเป็นดอลลาร์ค่ะ
ครับ
แน่นอนพอเป็นแบบนี้แล้วทองคำและราคาน้ำมันตอนนี้ยังไงบ้างคะพี่ปัง
ครับในส่วนของตัวเอ่อตัวราคาทองคำก่อนแล้วกันนะครับภาพรวมจริงๆทองคำเนี่ยเอ่อยังถือว่า ยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นก็คือตราบใดที่ ความมั่นใจในส่วนของปัญหาที่กำลังจะมีมาในอนาคตคืออาจจะไม่มีก็ได้แต่ตอนนี้ตลาดกังวลว่ามันจะมีเนี่ยตราบใดที่ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้คลี่คลายไม่ใช่เฉพาะเรื่องของสงครามทางการค้าหรือภาวะเศรษฐกิจนะครับแม้แต่ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์คือหลายที่ดูจากคลี่คลายแต่ก็เหมือนพร้อมจะปะทุอยู่นะครับคือตอนนี้มีใครมั่นใจบ้างว่าตัวอิสราเอลถ้าผ่านไปสักระยะหนึ่งกับตะวันออกกลางเนี่ยจะไม่มีปัญหากันขึ้นมาอีก มันตอบไม่ได้ถูกไหมครับในขณะที่รัสเซียยูเครนเนี่ยตอนนี้ยังหาทางจบไม่ได้แม้ทรัมป์จะขู่ออกมาแล้วว่าถ้าวันที่แปดสิงหาเนี่ยรัสเซียยังไม่จบเขาจะออกมาตรการแบนเพิ่มเติมนะครับรวมถึงประเทศที่ซื้อทรัพยากรทรัพยากรจากรัสเซียด้วยก็อาจจะโดนไปด้วยนะครับแต่ก็ ดูรัสเซียก็คือก็ก็หาทางลงแหละนะครับแต่ก็ยังดูไม่เขาบอกว่ายังไม่ใช่จุดที่เขาอยากจะจบเพราะว่าเขายังกังวลเรื่องที่ว่าถ้าเกิดสมมติจบไปแบบนี้เอ่อยูเครนอาจจะพลิกกลับมาได้ในลักษณะที่ว่าไปเข้ากับนาโต้เหมือนเดิมอย่างที่เขากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ มันตอบไม่ได้เลยว่าว่าปัญหาทางภูมิศาสตร์มันจะไม่มันมันจะไม่มีปะทุอีกหรือที่ตลาดอ่าที่ทั่วโลกก็จับตาดูอยู่จริงๆมีข่าวตั้งแต่ปีสองปีก่อนละนะครับที่ว่าปีนี้ ก็ต้องจับตาดูคือ จีนกับไต้หวัน จะมีประเด็นหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครตอบได้คือตราบใดที่ปัญหายังเป็นลักษณะแบบนี้ แนวโน้มของตัวทองคำเนี่ยโอกาสที่จะลงกลับไปแบบลึกๆหรือใครวาดฝันว่าอยากจะได้เห็นทอง สามหมื่น เนี่ยยากมากนะครับยากมากเพราะฉะนั้นก็คือถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปโอกาสที่จะมีการขายทองคำออกมาแล้วไปถือเป็นสินทรัพย์หรือถ้าไม่มีสินทรัพย์ตัวเลือกอื่นเข้ามา ก็ก็แนวโน้มทองยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นในในภาพระยะยาวยังจะเป็นแบบนี้นะครับรวมถึงในส่วนของตัวกลับมาที่ปัญหาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเองตอนนี้ก็นโยบายของทรัมป์ใช่ภาพระยะสั้นเหมือนเป็นแบบอาจจะเป็นยาแรงที่ทำให้ดูแล้วมีชีวิตชีวาขึ้นในช่วงสั้นแต่หลังจากนั้นล่ะไม่ตลาดก็ตอบไม่ได้หรือภาวะที่มันเริ่มสะท้อนเรื่องของตัวภาวะวิกฤตเรื่องของอย่าง stagflation เนี่ยมันก็เริ่มมีผลออกมาเพราะฉะนั้นคือถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปทำให้แนวโน้มในส่วนของตัวราคาทองคำเองยังยังในภาพยาวยังถือว่าอยู่ในแนวโน้มค่อนข้างที่จะเป็นแนวบวกอยู่ครับ
นอกเหนือจากปัจจัยทั้งภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งเรื่องของดอลลาร์ แล้วก็ตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐ มีปัจจัยบวกอะไรไหมคะ ที่ไปหนุนราคาทองคำให้ยังเป็นเทรนด์ขึ้นแบบนี้ค่ะ
เอ่อในส่วนของตัวทองคำเองจะให้ดูในส่วนของอันเนี้ยจะเป็นสำคัญนะครับคือต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นสำคัญ หลักๆเลยนะครับที่ทำให้ในส่วนของตัวเอ่อราคาทองคำเนี่ยยังคงขยับขึ้นอยู่นะครับอ่า ธนาคารกลางนะครับ ในส่วนของก่อนหน้านี้ธนาคารกลางเนี่ยมีสถิติตั้งแต่ช่วงประมาณปีสักสองพันยี่สิบสองจนถึงสองพันยี่สิบสี่เนี่ยมีสถิติการซื้อเนี่ยเกินกว่าพันตันมาตลอดทั้งทั้งสองปีที่ผ่านมา ปีนี้เอง World Gold Council ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเกินพันตันคืออาจจะไม่เท่ากับปีปีที่แล้วนะครับประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ตันถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดปีนี้น่าจะอยู่ระดับหลักพันตันเหมือนกันแต่อาจจะโอเคชะลอลงบ้างเนื่องจากราคาทองมันแพงมากนะครับทำให้จังหวะในการเข้าซื้ออาจจะชะลอตัวลงไปบ้างแต่โดยโดยทิศทางในลักษณะที่ทั้งเรื่องของเอ่อการที่ หลายคนไม่มั่นใจรวมถึงอยากจะลดการพึ่งพิงในส่วนตัวดอลลาร์หรือหาสินทรัพย์ตัวอื่นที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่กระเพื่อมตามเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับทองเลยยังเป็นตัวปัจจัยที่ทำให้มีแรงเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องอยู่นะครับก็จริงๆในปีนี้ทองคำในช่วงไตรมาสหนึ่งถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อก็ค่อนข้างเยอะคือเป็นไปตามคาดยังเกินสองร้อยกว่าตันขึ้นไปนะครับก็คือเกินหนึ่งในสี่ของทั้งปีที่เขาคาดการณ์นะครับแต่ว่าโอเคในช่วงของไตรมาสสองอาจจะชะลอลงบ้างนะครับก็คงต้องมาดูกันในไตรมาสสามอีกทีว่าโดยภาพรวมถ้าตลาด ยังคงกังวลนะครับหรือว่าในส่วนของตัวธนาคารกลางต่างๆเองยังมองว่า ปัญหาเศรษฐกิจมันยังไม่ได้คลี่คลายอาจจะยังมีแรงเข้าซื้อตรงนี้ต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะว่าที่เขาทำ survey มา กับเจ้าหน้าที่ในส่วนของธนาคารกลางหลายๆประเทศเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับน่าจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่คาดว่าปีนี้น่าจะมีการซื้อในอีกสิบสองเดือนข้างหน้านะครับน่าจะมีการซื้อทองคำเข้าเพิ่มอีก นะครับในขณะที่เปอร์เซ็นต์ที่เหลือไม่ใช่ขายนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือยังคงทองไว้เท่านั้นเองนะเพราะนั้นตราบใดที่กลุ่มผู้เล่นหลักๆคือทั้งธนาคารกลางรวมถึง อี ที เอฟ หรือกองทุนทองคำไม่ได้ขายทองออกมาแบบจริงจังหรือเป็นกิจจลักษณะ โอกาสที่ทองราคาทองคำจะจะดิ่งลงจะจะน้อยรวมถึงการที่แนวโน้มของเขายังมีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องตรงนี้เลยทำให้เวลาทองย่อลงมามักจะมีแนวรับ แล้วก็สักพักพอชะลอตัวได้ก็จะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งอาการจะเป็นแบบนี้โดยตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็คืออาจจะคอยติดตามดูแล้วกันถ้ายังไม่มีกระแสเรื่องของการขายทองจากทาง อี ที เอฟ หรือว่าธนาคารกลางแบบแบบจำนวนเยอะมหาศาลเนี่ยโอกาสที่ทองจะลงแบบลึกๆจะยังยากอยู่ครับ
ค่ะพี่ปัง ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่ปังได้บอกว่าเราอาจจะมีโอกาสน้อยที่จะกลับไปเห็นทองทำเอ่อสามหมื่นนะคะเหมือนสมัยก่อนหน้านี้ค่ะถ้าอย่างนั้นในทางกลับกันค่ะพี่ปังเรามีโอกาสจะเห็นทองทำนิวไฮในช่วงปีนี้ไหมคะ
เอ่อครึ่งปีหลังเนี่ยมีนะครับเดี๋ยวเอาเอาตัวประมาณการของ เอ่อ ของสถาบันการเงินให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ครับคือจริงๆอันนี้เป็นประมาณการที่อาจจะอัปเดตไปแล้วช่วงหนึ่งตั้งแต่ช่วงเดือนห้าเดือนหกนะครับทั้งในส่วนของ Goldman Sachs เจ พี Morgan ยู เอส บี แล้วก็ Bank of America อันนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็คือจะเห็นว่าเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมอง level up เกินกว่า สามพันห้าร้อย หมดเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามพันสามร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับคืออย่างน้อยๆอีกร้อยเหรียญขึ้นไปเนี่ยก็ก็เขามองว่ามีโอกาสแน่ซึ่งร้อยเหรียญเนี่ยในส่วนของตัวทองคำถ้าค่าเงินบาทไม่ได้แข็งเกินไปนะครับน่าจะมีประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทที่จะบวกขึ้นไปจากตรงนี้แต่ยกเว้นอันนี้กรณีค่าเงินบาทแข็งมากๆนะครับคือค่าเงินบาทเนี่ยถ้าถ้าให้เราลองคิดดูคร่าวๆแล้วกันนะครับทุกๆหนึ่งสตางค์ที่ค่าเงินบาทมีการขยับมีผลต่อราคาทองคำไทยประมาณสิบห้าบาทคร่าวๆนะครับสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นจากช่วงก่อนหน้านี้ที่เราซื้อขายกันประมาณสักสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์แล้วตอนนี้ลงมาเหลือสามสิบสองเนี่ยประมาณบาทนึงเนี่ยเอ่อราคาทองที่หายไปในราคาทองคำไทยคือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคือถ้าค่าเงินบาทไม่ได้แข็งเร็วมากเกินไปและเป็นไปตามทิศทางในส่วนของตรงเนี้ยเอ่อเขาก็ประเมินกันว่าประมาณสัก ห้าหมื่นหกพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน อาจจะได้เห็น อาจจะได้เห็นแต่อย่างที่บอกคือเราคงต้องมาดูสภาพค่าเงินบาทกันอีกทีถ้าโฟไหลเข้ามาหาเราเยอะไปจากการที่เฟดเขากังวลว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็อาจจะทำให้บาทแข็งเร็วไปหน่อยก็อาจจะทำให้ขึ้นไม่ถึงเป้าอย่างที่คาดการณ์ครับแต่ก็ล่าสุดในส่วนของตัว Citigroup เขาก็มีการปรับปรับอันนี้เมื่อช่วงประมาณต้นสัปดาห์นี้เองนะครับก็คือมีการปรับเป้าในปีนี้แล้วนะครับว่าจากเดิมที่เขามองเฉลี่ยในส่วนของสามเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ก็ปรับกระโดดขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย เลยโดยกรอบการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยจะมองอยู่ที่ประมาณสัก สามพันสามร้อย จนถึง สามพันหกร้อย เหรียญอันนี้ก็เป็นที่ล่าสุดที่มีการปรับขึ้นมานะครับเนี่ยที่อย่าง Goldman Sachs เนี่ยมองว่าถ้าเบสเนี่ยเขามองอยู่ที่ประมาณสัก สามพันหกร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าเกิด recession ขึ้นมาหรือเกิดภาวะวิกฤตอย่างที่บอกไปเขามองไกลไปถึง สามพันแปดร้อย นะครับเพราะนั้นก็อันนี้เลยทำให้ภาพรวมจากสถาบันการเงินใหญ่ๆก็ยังยังให้น้ำหนักว่าดูจากความไม่แน่นอนหรือดูจาก วิกฤตที่ยังมีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นอยู่เนี่ยยังมองว่าทองคำดูแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปและทำไฮใหม่ได้อยู่ครับ
ค่ะพี่ปังถ้าอย่างนั้นแล้วในสถานการณ์แบบนี้ ควรซื้อถือหรือขายคะพี่ปัง
เอ่อถ้าในสถานการณ์ตอนนี้จริงๆเนี่ยถ้าใครที่มีอยู่แล้วแล้วไม่ได้เป็น นักลงทุนที่เทรดในภาพระยะสั้นคือถือแบบยาวอยู่แล้วสมมุติเป็นทองคำแท่งนะครับแล้วถือแบบคิดว่าสองปีสามปีห้าปีไม่ได้ซีเรียสอะไรถือได้นะครับคิดว่าถือได้ไม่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 น่ากังวลอะไรยังมีโอกาสที่ราคาจะขยับไปได้ไกลกว่านี้ในการที่จะขายหรือต่อให้ราคาขยับย่อลงมา เอ่อระดับประมาณ สี่หมื่น กว่าๆก็ยังเป็นกรอบแนวรับสำคัญคือตอนนี้ถ้าถามโดยส่วนใหญ่นักวิเคราะห์มองว่าโอกาสหลุดระดับกว่าต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน เนี่ยยากมากนะครับเพราะฉะนั้นคือเอ่อถ้าถ้าคิดว่าจะเก็บไว้ให้อาจจะเก็บไว้ให้ลูกหรือว่าเก็บไว้เกษียณหรืออะไรก็แล้วแต่ ถือไปเถอะนะครับตอนนี้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้น่ากังวลหรืออะไรหรือหรือจำเป็นจะต้องรีบถ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเป็นคนที่เป็นเป็นคนที่เทรดระยะสั้นในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราไปดูในส่วนตัวภาพกราฟราคานะครับเอ่อ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับอ่าถ้าเป็นในส่วนตัวทองคำไทยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในลักษณะของการสะสมพลังอยู่นะครับหลังจากที่มันขึ้นมาตั้งแต่เนี่ยครับตั้งแต่ต้นปีมันขึ้นมาต่อเนื่องน่าจะประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ไปที่จุดสูงสุดนะครับตอนนี้อาจจะลงมาประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็ถือว่าแนวโน้มแบบนี้ในในภาพทางเทคนิคเนี่ยยังเป็นลักษณะของการสะสมพลังเพื่อที่จะไปต่ออยู่นะครับไปต่ออยู่แต่ก็โอเคถ้ามีข่าวอะไรที่มันลบกับทองจริงๆจนทำให้มันหลุดแนวรับสำคัญลงมาอันเนี้ยโอเคก็อาจจะกลับมาพักฐานแถวบริเวณ สี่หมื่นหกพัน อย่างที่บอกได้แต่เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเขายังมองไม่เยอะนะครับเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังไม่มีเรื่องของอย่างที่บอกคือคนที่เป็นผู้เล่นสำคัญที่เข้ารอบและทำให้ราคาทองคำมันไต่ระดับขึ้นมาได้แบบนี้คือธนาคารกลางนะครับรวมถึง กลุ่ม อี ที เอฟ ยังไม่ได้มีแรงขายโดยเฉพาะธนาคารกลางเนี่ยยังไม่มีข่าวหรือมีประเด็นที่แบบขายออกมาอย่างชัดเจนมีแต่สะสมเพิ่มเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังเป็นแบบนี้ทำให้ทองยังมีฐานรับที่ค่อนข้างแข็งอยู่โอกาสที่จะลงมาจะยังน้อยแล้วก็เหลือแค่รอว่าจะมีจุดประเด็นอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตลาดกลัวอย่างที่ทรัมป์ ทำอยู่นะครับหรือว่าที่ทรัมป์เพิ่งออกมาพูดจนทำให้เอ๊ะสงสัยประเด็นเรื่องสงครามทางการค้าตกลงกันแล้วมันสรุปจบจริงหรือเปล่าทำไมถึงมีรายย่อยของตัวสินค้าเพิ่มมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปก็ทำให้แนวโน้มราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้เพราะนั้นคนที่ซื้อแม้แต่อาจจะเทรดระยะสั้นอาจจะเป็นลักษณะของการที่ดูจังหวะของการเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาบ้าง พอลงมาตามกรอบแนวรับหรืออะไรก็ตามนะครับก็อาจจะดูจังหวะของการเข้าซื้อเพียงแต่ว่าขึ้นไปเนี่ยเราสามารถค่อยๆทยอยขายทำกำไรตามรอบได้ตราบใดที่ราคายังไม่ทะลุกรอบแนวต้านนะครับที่เราบอกซึ่งตอนนี้ถ้าในในในตลาดราคาทองคำในตลาดโลกจริงแนวต้านมันจะอยู่แถวบริเวณสัก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญคือถ้าเกิดว่าขึ้นมาใกล้ๆแถวนี้เนี่ยเราเป็นคนที่เทรดระยะสั้นอยู่แล้วก็อาจจะขายก็ได้เพราะมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนตัวออกด้านข้างไปอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เบรกอันเนี้ย ถือต่อเลยนะครับถ้าคุณมีซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของการขายก็อย่างที่บอกไปรอบริเวณแนวต้านที่ราคาขึ้นมาแล้วราคาอาจจะดูด้วยข่าวแล้วยังไม่มีข่าวที่จะมีประเด็นสำคัญแต่ราคาขึ้นมาแรงเราอาจจะหาจังหวะขายช่วงสั้นๆตรงนั้นได้เมื่อย่อค่อยซื้อใหม่ครับผม
ค่ะพี่ปังทีนี้ขออนุญาตมาในฝั่งของทองคำไทยกันสักนิดนึงค่ะด้วยภาพเศรษฐกิจแล้วก็สถานการณ์ต่างๆแบบนี้ทองคำไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับทองคำไทยเนี่ยจริงๆในส่วนของตัวภาพรวมก็ถือว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ทิศทางโดยรวมก็ถือว่าเป็นลักษณะของการสะสมพลังเพียงแต่ว่าจะเห็นว่าทองคำไทยเนี่ยเมื่อเทียบกับทองในตลาดโลกอาจจะมีลักษณะของรูปแบบของการสะสมพลังที่ต่างกันไปหน่อยนะครับคือเมื่อกี้จะเห็นว่าลักษณะของของราคาในตลาดโลกเนี่ยพยายามจะขึ้นชนแนวต้านแต่แนวรับยกสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ที่ทองคำไทยเนี่ยจะเห็นว่ามันแคบลงเรื่อยๆทั้งด้านบนและด้านล่างอันเนี้ยเป็นผลมาจากเรื่องของตัวค่าเงินบาทเป็นหลักนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทช่วงก่อนหน้านี้เราก็ซื้อขายกันตั้งไล่ตั้งแต่สามสิบสาม สามสิบสี่บาทลงมาสามสิบสามนะครับแต่พอช่วงเนี้ย แม้จะมีจังหวะที่ดอลลาร์อ่อนบ้างแต่จะเห็นว่าค่าเงินบาททะลุกับสามสิบสามไปไม่ได้เลยแข็งอย่างเดียวนะครับยังทรงตัวอยู่ในบริเวณโซนสามสิบสองบาทเพราะฉะนั้นพอเจอแบบนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้มันลดทอนเรื่องของแรงขึ้นจากการที่ทองคำในตลาดขึ้นลงมาขึ้นไปนะครับก็ทำให้ขึ้นเหมือนกันแต่จะขึ้นในอัตราที่น้อยกว่านะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทองคำไทยอาจจะอยู่ในลักษณะของเป็นลักษณะไซด์เวย์เห็นชัดๆนะครับก็คือจะเริ่มแกว่งในกรอบแคบอาจจะอยู่ในกรอบบริเวณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่งพัน จนถึงข้างบนแถวบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน หรือไม่เกิน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย อาจจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ในช่วงนี้ก่อนนะครับก็แต่โดยรวมถ้าทองคำในตลาดโลกสามารถเบรกทำ นิวไฮ ของตัวเองได้คือทะลุแนวบริเวณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้ก็น่าจะพาทองไทยขึ้นไปได้ด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าโอเคอาจจะไม่ได้ไปไกลเท่ากับอัตราการขึ้นนะเพราะว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยในส่วนของตัวทองในตลาดโลกเนี่ยขึ้นไปไฮสุดจริงๆของเขาในปีนี้มันประมาณสักบวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันอยู่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นมันจะห่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือผลมาจากค่าเงินบาทเนี่ยแหละครับที่แข็งค่าลงมานะเพราะนั้นก็แนวโน้มโดยรวมก็ถือว่ายังอยู่ในกรอบทิศทางขาขึ้นเช่นเดียวกันแต่เป็นลักษณะภาพระยะกลางเนี่ยอาจจะอยู่ในลักษณะของการสะสมพลังหรือแบ่งเป็นลักษณะของการปรับฐานในกรอบไซด์เวย์แต่ก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นโดยภาพรวมครับ
Follow the money.